สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Resident Evil สี่ ใน part ที่ สิบเอ็ด กันด้วยนะครับ มา ไปลุยกันต่อเลย ไม่พูดมากทำเพลง ก็ part ที่แล้วค่อนข้างที่จะเดือดอยู่พอสมควร วันนี้ผมนั้น ก็เหมือนเดิมแหละครับ เดือดเหมือนเดิมแหละ โอเค มา เก็บของมา เช็คแป๊บ
Welcome.
มีปืนที่สามารถอัปเกรดได้หรือไม่
Got some rare. What are you buying?
เอ่อ บรรจุกระสุน อย่างดีกว่า
Is <laughs> Thank you.
อันนี้อัพมาเลย
Come
ลูกโม่เรามีสี่นัดที่เหลือว่ะ
back anytime.
งั้นเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวนะ ไข่ทองคำผมไม่ ผมไม่กิน
What are you selling?
ขายทิ้งดีกว่าครับ สามพันบาท
Is that all?
จัดไป
<laughs>
โอเค ไป ลุยอ้าว หวัดดี ไม่เจอกันนาน ไอ้พวกชาวบ้าน คิดถึงจังเลยเพื่อน ปังกล้อง อยากเด่นก็ไม่บอก ไม่ตายนะ รู้เลย นี่เนี่ย เออ เอาดิ เอาดิ หัวโผล่เฉยเลย อย่างนี้มันต้องปราบเรียบร้อย ไม่เท่าไหร่ อ่ะ เอามีดหน่อย นิดนึงครับ ผมไม่ได้ใช้มีดมานานแล้วอะ ฟันกล่อง ตรงนี้มันเหมือนแถวเหมืองอะเนาะ โอ้โห เสียงมาแล้ว ท่าทางจะเยอะ โอเค เก็บของมา รถรางวิ่งมาแล้ว ข้างในมีอะไร ไดนาไมต์ เอาไว้เปิดทางชัวร์ เอาแต่ไฟฟ้าไม่พอ หยุดตั้งงั้น ไป ไปดึงคัทเอาท์ อย่าโยน มาทีเดียว มาทีเดียว ไม่รีบ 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 เออ มาทีเดียวเลย โอ๊ย โอ้โห ประมาทไปหน่อย โทษทีครับ กินยาดีกว่า เดี๋ยว อักเสบ โอเค let's go มาแล้ว บอสใหญ่เรา พี่เลื่อยโหด เก็บของแป๊บ นี่ด้วย ลูกซองห้านัด มาดิ มาดิ ตามแบบว่า สุดจะตามอ่ะ นี่ไง ตามเหรอ ฮะ สักหน่อยไหม ทำการเผา นี่ เฮ้ย ระเบิดเข้าหน้าปะเนี่ย ระเบิดเลยเพื่อน ระเบิดเร็ว เออ เกือบไม่ทันแล้วไง ไอหมอนี่ไม่ตาย ยัดเลย จบ โอ้กองเงินกองทองว่ะ อย่างรวยอ่ะ เฮ้ย มันยืนคู่อย่างงี้ ก็ยิงไปเลย อุ๊ย โอ้โห ไม่โดนตัวตาย อะไรวะ บ้าเอ้ย เจ็บเลยเรา บังอาจมาก ปรสิตอีก ดีจริงๆ ตัวเดียว เอา เอาสไนยิงดีกว่าครับ ระเบิดแฟลชมีแค่ลูกเดียวด้วยดิ ประเด็น ไม่เนี่ย ถ้าพลาดก็ตายช็อตนี้ ยังไม่ได้กินยาเนี่ยนึงนะ โอเค ระเบิดระเบ้อ ดึงใหม่ เดี๋ยวต้องใช้ไดนาไมต์นี้ เอามาระเบิดหิน เพื่อเปิดทางแล้วไปต่อ ข้างหน้ามีสองตัว ช่างมัน ใส่ จุด หลบ ตั้งหลัก เตรียมตัว มันต้องมีวิ่งมาแน่ ไม่เนียนเพื่อน ไม่เนียนซะเลยนะ โอ้ ผีระเบิดหัว เรียบร้อย กระสุนห้านัด ระเบิด ตรวจเช็คของให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในนี้ เพราะเดี๋ยวจะเจอศึกใหญ่ ไป อือหือ จุดนี้ ใครจะไปสู้วะ ทั้งสองตัว มานี่มา ลงไปเลยเพื่อน นั่นแหละ ลื่น มันลื่น จังหวะที่มันลื่นเนี่ย ไอตัวนี้ เล่นมันเลย ทำไรอะ จบ เฮ้ยแต่เรากลัวไอ้ตัวที่อยู่ในน้ำมัน มันขึ้นมาจับเรามากเลยผมไม่วิ่งไปดีกว่าวะ เฮ้ยมันอึดมากอะ เฮ้ยเป็นไง ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ อันนี้มันจะมาคว้าเรา ตัวที่มันหล่นลงไปอะ หลบแป๊บหลบแป๊บใจเย็น โอ้ยิงหน่อยเดียวเอง เออาจจะจับอย่างเดียวเลย มันน่ารำคาญรู้ปะ จบ มายิงมันขั้นเป็นตอนครับ ลูกซองก่อนเลย เฮ้ย ตามด้วยสไน เขาเรียกว่าเกลี่ยกระสุนนี่มันเท่าๆกัน แมกนัม จบ ตายซะ หมื่นห้า สวย ขอยานะ ระเบิดแฟลชเก็บมา ตรงนู้นมี ลูกซอง กระสุน สิบนัด thank you เอาละ เก็บของให้หมด ระเบิดไฟ shotgun โอ้ shotgun ให้เยอะมากเลย เอาละตรงนี้แหละครับ โคตรน่ารำคาญ รังพวกมันเลยนะตรงเนี้ย เคลียร์ปืนให้เรียบร้อย เป็นการเคลียร์ช่องด้วย จบ ยกเว้นสังเกตครับ ผมจะไม่อัปเกรด เขาเรียกอะไร เปลี่ยนแม็กของลูกโม่นะ ผมจะไปซื้อคัมภีร์ แต่ว่าถ้าซื้อคัมภีร์เนี่ย กลัวหลังเกมของมันจะเต็มอ่ะ งั้นผมไม่โกงเกมดีกว่า ตั้งแต่ต้นจนจบมาเนี่ย ผมยังไม่ได้โกงเกมนะ งั้นเปลี่ยนไปเลยครับ แฟร์ๆไป คือความจริงเนี่ย ถ้าเราไปอัปเกรด ความจุกับพ่อค้าเนี่ย เราก็จะได้ลูก ลูก ลูกปืนมาแบบฟรี แบบฟรีนะฮะ อืม <coughs> ยังไม่หายเจ็บคออีก มันไม่ได้ยินเราเหรอ งั้นตรงนี้ ยิงเรียก Come on ใครบินนะปืนพก เก็บมัน ไม่อยากโกงเกมเท่าไหร่ นี่เนี่ย คือสมมติว่าเรายิงไปศูนย์นัดจนหมด แล้วเราไปอัปเกรดความจุกับพ่อค้า เราก็จะได้ลูกกระสุนมาแบบเต็มเปี่ยม เต็มแม็กเลยนะครับ ซึ่งทำอย่างนั้นมันดี แต่ว่ามันจะเป็นการที่โกงเกม ผมอะนะ ลูกผู้ชายอยู่แล้ว นี่เนี่ย เอ้า ร่วงเลย อดได้ของทั้งนั้น เหมือนมีมาอีกนะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ แอบก่อน มามามาหมดแล้ว ความจริงยังไม่หมดหรอก เหลือเยอะเลยอะ มีเดินมาว่ะ ทำไมไม่บินล่ะครับ ทำไมไม่บิน หืม มันเป็นยังไง หืม นี่ยิงอัดไปเลย อัดไปดิ เตะไปอีก จบ โอ้โอ้มาแล้ว ข้างหลัง ข้างหลัง หนีแป๊บ อุ้ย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  ไล่หลังไปเลย เอ้ย นี่เนี่ย เหยียบไม่ทัน ดาเมจพวกนี้มันแรง ประมาทไม่ได้ อุ้ย อื้อหือ ยิงยังไม่ปลิวอีกอะ หน้าด้านหน้าทน โอเค เก็บมา ยาเต็มเฉย เอ่อ เอาไว้ไงดีวะ มันเต็ม ผสมไป ที่เห็นว่างหนึ่งช่องนี่มันไม่ได้ว่างนะ อันนี้ครับ มันเป็นสโคปของปืนพก ซึ่งเหมือนคนทำมอดเขาลืมใส่มั้ง มันมองไม่เห็นนะ แต่ว่าถ้าเกิดจับปืนนะเห็นนะ ว่าปืนใส่สโคปอยู่ เหมือนจะมากันแล้ว โอ้โห อยู่บนหัวเลย โดนเรียบร้อยไง โอ้โห แล้วมา มาไวจังอะ อืม ไม่ได้การแล้ว ต้อง ต้องหนีก่อน จากนั้นหันหลัง เราก็ยิง เออ ดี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  ดีจริงๆ กวนประสาทตัวเนี้ย นี่เลย เหมือนจะมาเรื่อยๆ โอ้ย แต่ เออ ทำไงดีอ่ะโดนล้อมอ่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ดิ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ ถูกไหม ถูกปะ จะตายเอา เฮ้ยทำไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะผมต้องปาระเบิดอ่ะ นี่กันตัวเองก็เลยครับจังหวะนี้แล้วเอาปืนพกออกมาแล้วยิงตัวข้างบนเอาอะไรวะเตะอีกแล้ว ยิงมั่วๆไปเลย เลิกลากแล้วเนี่ย ไม่คิดว่าจะโดนต้อนจนมุมขนาดนี้ นี่ยิงคู่ไป บินมาก็ร่วงดิ เกือบไม่ทัน เกือบไปแล้วเกือบตายแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ยิงมั่วเลยอะ หาไม่เจอ โอ้ เหมือนจะมีอีกสองตัวซึ่ง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มันชอบมาแบบ อ้อมซ้ายอ้อมขวาว่ะไม่ชอบเลยอะ เหมือนโดนล้อมอะ ไอตัวนี้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันนอนมันนอนทำเนียนนี่แหละ นี่ กระเด็นคู่ไป นี่ เป็นยังไงเพื่อน เฮ้ย มันต้องโดนอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ย ลางชัดๆ เก็บมา โอ้โหเสียงซ้ายมือเพียบเลย ซ้ายมือเพียบเลย นี่ไง โอ้โหมีรอด ยิงโดนสามตัวว่ะ โอเคเก็บมา กระสุน อือหือ เพียบ ยาด้วย กดสวิตช์ตรงนี้ ให้แสงอาทิตย์มันส่อง ส่องไปตรงกลางเหรอ โอ้โหแรงเนาะ หลอมละลายประตูได้เลยอะ โคตร อีพิก และดูเหมือนมันจะมากัน ตั้งรับแป๊บ ไม่ต้องรีบ นี่ไง โอ้โหมาเป็นขบวน นี่เนี่ยยังไง หนึ่งนัดหนึ่งศพว่ะ แต่ถ้ามาคู่ก็ตายคู่ไป เอาไหนอะ อือหือ เผลอไม่ได้ ถอยแป๊บ มุมไม่ดีเท่าไหร่ มาดิ เข้ามา อืม อืม เดี่ยง โอ้ อีกสามตัวตรงนั้นน่ะ เหมือนมันจะเห็นเราปะวะ ไอ้ตัวเนี้ย ล่วง ล่วง อืม ไอ้หมอนี่มันฉลาด มันเลิกบินแล้วอะ นี่แหละ ฉลาดเหรอ ฮะ ฉลาดเหรอ ตายยัง ยังอีกเหรอ เห็นนอนแน่นิ่งนึกว่าตาย โอเค เลดเฮิร์บเก็บมา ตรงนี้อีกแล้ว ระวังให้ดีครับตรงนี้ ไป โอ้ย ยังไม่อยากกินส้มตำตอนนี้ ไป โอเค รอด โคตรเสียว เย่ ฝ่าดงแมลงได้แล้ว เอาละครับ ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับผม ไว้เจอกันนะครับ